สวัสดีค่ะ พบกับ ทูเจ Handmade Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะใช้ไหมพรมสีพายนะคะ หนึ่งเส้น สีเหลือบขาวฟ้านะคะ เข็มโครเชต์เบอร์ห้าทับศูนย์ สายวัด แล้วก็กรรไกรค่ะ
ทูเจ Handmade Knitting และ Crochet กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มต้นถักนะคะ ถักโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถัก เอฟ นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปที่โซ่แรกนะคะ แล้วก็ถัก เอฟ อีกหนึ่งครั้ง โซ่สาม ถักซ้ำลงไปที่เดิมนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วง ถักโซ่สาม ถัก เอฟ แล้วก็ถัก เอฟ ลงไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ โซ่สาม แล้วก็เลื่อนห่วง หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะถักโซ่จนได้เจ็ดสิบโซ่นะคะ ตอนนี้เราก็ถักสายยาวเจ็ดสิบโซ่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ถักลงโซ่ที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับลงมาสี่โซ่นะคะ ถัก F สามครั้งนะคะ อันนี้นับหนึ่งแล้วนะคะ สอง แล้วก็สามนะคะ จะได้ทั้งหมดสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากนั้นถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม กลับด้านนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงซ้ำลงไปที่เดิมนะคะ ถัก F แล้วก็ตรงนี้จะถัก F สองครั้งนะคะ สำหรับแถวนี้ก็จะได้ทั้งหมด สอง สี่ หก นะคะ หลังจากนั้นก็ถักโซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็พลิกกลับนะคะ ถัก F ในหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถัก F ซ้ำสองครั้ง เราก็จะได้ทั้งหมด สอง สี่ หก แปด นะคะ แถวที่เป็นช่วงสามเหลี่ยมนะคะ แถวสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม ถัก F พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ช่วงตรงปลายแถวนี้นะคะ ก็จะถัก F ซ้ำสองครั้งนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ นะคะ ได้ สิบ F หลังจากนั้นเราก็จะมาขึ้นลายนะคะ ถักโซ่หนึ่ง พลิกกลับ ถัก X อันนี้จะนับเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ ในการขึ้นลาย หลังจากนั้นแถวที่สองเราจะถักโซ่สองนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งกลับด้าน แทงลงในหลักถัดไปนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่สอง ถัก F ข้ามสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง ไปถักในหลักที่สามนะคะ แล้วก็ถัก F โซ่สอง ข้ามสองหลัก หนึ่ง สอง แทงในหลักที่สามนะคะ ถัก F อันนี้จะเป็นแถวที่สองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักซ้ำแถวที่หนึ่ง แล้วก็แถวที่สอง นี่ถักซ้ำแถวที่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ X ถักซ้ำแถวที่แถวที่สอง โซ่สอง พันหนึ่งครั้ง ถัก เอฟ ในช่องถัดไปนะคะ โซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ข้ามสองหลักไปแทงในหลักที่สามนะคะ ถัก เอฟ หนึ่งครั้ง โซ่สอง ถัก เอฟ ข้ามสองหลักหนึ่งสองไปแทงในหลักที่สามนะคะ ถัก เอฟ แล้วเราก็จะถักซ้ำแถวที่หนึ่งแล้วก็แถวที่สอง จนได้ความยาวที่ต้องการค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ ถักมาได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ อันนี้เราเริ่มวัดจาก ปลายสามเหลี่ยมด้านนี้นะคะ สามสิบเจ็ดนะคะ ประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ดหรือว่าตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะถักอีกหนึ่งแถวนะคะประมาณสามสิบเจ็ดเซน เราจะจบแถวนะคะด้วย โซ่หนึ่ง แล้วก็ X พลิกกลับนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะถักช่วง สามเหลี่ยมนะคะ จะถักโซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งพลิกกลับนะคะ แทงในหลักถัดไปนะคะ ถัก F หลังจากนั้น เหลือสองหลักนะคะเราก็จะถัก ถัก F ก่อนนะคะยังไม่ปลด แล้วก็ไปเกี่ยวอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปลดหมดนะคะ อันนี้เราก็จะได้ แปดนะคะ สอง สี่ หก แปดนะคะ ก็คือการลดห่วงช่วง ขอบด้านข้างสองข้างนี้นะคะ ข้างละ ลดข้างละหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่สอง พลิกกลับ แล้วก็ ถัก F ในหลักถัดไปนะคะ ถักโซ่สองนะคะ ก็ ถัก F แล้วก็สามเหลี่ยมสุดท้ายนะคะ แถวสุดท้าย โซ่สอง พลิกกลับ ยังไม่ปลดนะคะ เกี่ยวสามครั้ง สอง แล้วก็ เกี่ยวสามนะคะหลังจากนั้นปลดหมด แล้วก็ถักโซ่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงสายนะคะ ถักโซ่ทั้งหมดเจ็ดสิบโซ่ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักสาย อีกด้านหนึ่งได้เจ็ดสิบโซ่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักไปอีกสามโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ นับลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักลงไปในโซ่ที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถัก เอฟ สองครั้งนะคะ หลังจากนั้นโซ่สาม แล้วก็เลื่อนห่วงนะคะ ถักโซ่สาม พันหนึ่งครั้ง ถัก F F หนึ่งแล้วนะคะ ถัก F สองครั้ง ถักโซ่สาม แทงซ้ำลงที่เดิมนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วง หลังจากนั้นก็ปลดนะคะ แล้วเราก็ทำการ เก็บปลายไหมนะคะ อันนี้งาน ก็จะถักเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็น ผ้าโพกผมนะคะ ถักโครเชต์ อันนี้เก็บไหมกันด้วยนะคะ